คุณทักษิณผมขอเตือนคุณนะครับว่า ถ้าคุณไม่เลิก คุณยังทำชั่วต่อไป ผมกลัวว่าวันหนึ่ง คุณจะทำให้ลูกสาวคุณติดคุก หรืออาจจะถึงขั้นถูกประหารชีวิต คุณคิดดูนะครับ ถ้าคุณมีหัวอกความเป็นพ่อ คุณจะรู้สึกอย่างไร ที่คุณทำให้ลูกสาวคุณต้องถูกประหารชีวิต หรือติดคุกตลอดชีวิต เพราะคุณสิ่งที่คุณเชื่อมันได้พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณทำชั่วทำเลวอย่างไรแล้วคุณคิดว่าจะทำให้คุณรอดพ้นนั้นเป็นไปไม่ได้ ทุกวันนี้โทษภัยมันบีบแคบตีบตันคุณเข้าไปทุกที คุณยังมีโอกาสกลับตัวได้ยังไม่สาย การที่คุณไม่ยอมเลิกไม่ยอมจบ เอาลูกสาวไปนั่งกระทรวงวัฒนธรรม มันยิ่งทำให้คนเพิ่มขึ้น จากแสนเป็นล้าน มันไม่ใช่สิ่งดีเลยสำหรับคุณ คุณยิ่งทำชั่วก็ยิ่งทำให้คนที่ไม่ชอบคุณเพิ่มขึ้น กฎหมายเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่การที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ของลูกสาวคุณ เหตุจากการที่มีการพูดคุยกับฮุนเซนในลักษณะเป็นอกเป็นใจให้ และบอกว่าเธออยู่คนละฝ่ายกับทหาร ทหารไทย อย่างนี้มันชัดเจน จึงไม่ควรมีสิทธิ์ที่จะนั่งกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งเกี่ยวกับปราสาท ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องการปราสาทจนประสาทตาเสีย เฮ้อ ก็ต้องขอกระทบกระทั่งเหน็บแนมนิดหน่อย เพราะเขมรได้ ได้ดินแดนของไทยแบบไม่เป็นธรรมไปเยอะ เราพร้อมจะทวงคืน แล้วเรื่องที่นายสุริยะนำลูกสาวคุณถวายสัตย์ต่อหน้าองค์พระมหากษัตริย์ มันก็จะทำให้นายสุริยะไปไม่รอด แล้วอุ๊งอิ๊งก็อาจจะมีความผิดด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ อุ๊งอิ๊งนั่งกระทรวงวัฒนธรรมคงทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะทุกคนจับตามอง เลิกเสียเถอะทักษิณ สิ่งที่คุณทำมามีจะทำให้คุณเสียหาย มาถึงจุดนี้แล้วสภาพปัจจุบันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่คนทำชั่วจะได้ดีดำรงอยู่ตลอดกาล